ราคาขึ้นอีกสามพอยครับ
รับซื้อครับเต็มที่เลย
พบเรือที่ขนทองแดงมาด้วยครับ
รับไปเลยครับจ่ายเป็นสองเท่าก็ได้
เรื่องด่วนครับ ราชอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ ที่มีบทหนุนหลังวางแผนออกเงินตราสกุลใหม่ครับ
อัตราแลกเปลี่ยนล่ะ
ยี่สิบแปดเหรียญทองสกุลปัจจุบัน เท่ากับสิบเหรียญทองสกุลใหม่แถมห้ามใช้หรือมีสกุลเงินปัจจุบันเก็บไว้ด้วย มีรายงานว่าเงินสกุลใหม่จะถูกผลิตเกินจำนวนตามอัตราแลกเปลี่ยนด้วยครับ
หมายความว่ายังไงเหรอคะ
พูดง่ายๆคือกำหนดให้ ห้าพัน เหรียญทองใหม่เท่ากับ หนึ่งหมื่น เหรียญทองปัจจุบันแต่กลับเปลี่ยนให้จำนวนนั้นเท่ากับ หนึ่งหมื่นสี่พัน เหรียญทองปัจจุบันแบบนั้นแหละครับ
แบบนี้เท่ากับเขาได้กำไรจากเงินสกุลปัจจุบันถึง สี่พัน เหรียญเลยสินะคะ
เฉียบแหลมมากครับ นี่เป็นกลวิธีที่แยบยลทีเดียว แต่ทว่า พวกเขาจะตรึงราคาให้อยู่ที่ สองจุดแปด เท่าของสกุลเงินปัจจุบันได้หรือเปล่านะ อัศวินและพลเดินเท้าทั่วอาณาเขตจำนวน หกร้อยห้าสิบสี่ นายมาพร้อมแล้วครับ ราชาฟ้าเทานำทัพ ทหารอารักขาและอัศวินถือขวานมาสมทบแล้วอีกไม่นานทหารเกราะหนักจากประเทศแห่งขุนเขาและพลธนูจากประเทศแห่งยอดไม้จะเดินทางมาถึงครับ
ความเคลื่อนไหวของศัตรูล่ะ
มีทหารหลายร้อยนายประจำอยู่ในป่าลึกดูเหมือนรวมพลกันช้ามากเลยครับ
เจ้าบนนั้นปอดแหกกระสิท่า
โอ้ รวมพลมาได้เท่าไรแล้ว
มีทหารมือเก๋าสี่ร้อยนาย ขอค่าตอบแทนหนักๆด้วยล่ะ
ท่านเจ้านครอาหารค่ำพร้อมแล้วนะครับ ผู้ครองแคว้นข้างเคียงมอบบรรณาการเป็นสุรามาด้วยครับ มีเหล้าแช่เย็นอย่างดีจำนวนยี่สิบถังครับ
พวกชาวนาไม่อยากให้เราแผ่วถางไร่เพาะปลูกก็สิท่าเชิญเอาไปให้พลทหารรับจ้างได้เลย
พี่ชายนี่นา
ไม่เจอกันนานเลยสบายดีไหมคะ
ที่ได้ดี ก็เพราะคำสอนของอาจารย์นี่แหละครับ แต่ทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะ
ดิฉันมาแต่งหนังสือคำสอนเล่มใหม่ค่ะ
นักปราชญ์ศรีชาติยังไม่ตายอย่างนั้นเลย
สายสืบแจ้งว่ามันกำลังผลิตหนังสือนอกรีตจำนวนมากอยู่ที่ประเทศแห่งเล็ก
บ้าบ้านะ มันถูกตราหน้าว่าเป็นปีศาจในศาลไต่สวนนะเป็นพวกนอกศาสนาไม่ใช่เหรอ
พวกทาสที่ดินก็ทยอยกันข้ามพรมแดนไปยังประเทศแห่งเล็ก แบบนี้ประเทศของข้า ก็ไม่เหลือใครนะสิ
ไปแย่งจากมันมาสิ
อ๋อ
ต้องลอบโจมตี พวกนั้นมุ่งเป้าอยู่กับทหารปราบปรามกบฏเราจะอาศัยจังหวะนั้นลอบโจมตีประเทศแห่งเหล็กและกวาดล้างมันให้สิ้นซาก เดี๋ยวประเทศแห่งเหล็กจะได้สัมผัสความมืดมิดในตาข้างนี้ของข้า
จอมมารผู้กล้าจับคู่กู้โลก
君の邪魔をしたいんだ。独りよでいいんだ。気を隠すなら森だって言うよ。ミスタイプから始め出会い直すのもいいさ。時系列を敵に回そう。強さだけが武器じゃない。その意味を今教えてくれたね。君に見せたいんだ。この向こう側にあるもの。風が強い君にもわかるはず。僕は飛べないんだ。分け上げるなんて甘えだろう。さあこの手を取れ貫くなら
ตอนที่สิบเอ็ด
ให้ตั้งแนวป้องกันเอาไว้ คอยจนกว่าหิมะจะตก
จะให้อุปกรณ์ป้องกันความหนาวกับทหารด้วยครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็ขออย่าให้มีคนบาดเจ็บนะ
กองทัพปราบกบฏของส่วนกลาง ไม่น่ามีต่ำกว่าสองหมื่นนายนะ
พอไหวสำหรับทัพ สี่พันห้าร้อย นายของเรา
ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนพลของพวกนั้นด้วย วางใจเถอะ ข้าจะพยายามไม่ทำร้ายใคร
อืม ฮะ
สารจากทะเลขั้วโลกใต้คนปีศาจครับ
จำนวนล่ะ
ไม่ชัดเจนครับ แต่จากการสังเกตของอย่างน้อย หนึ่งพันห้าร้อย ตัว
หน่อยทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วย
ผู้กล้า
ฮะ
หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับจอมมาร
ไม่หรอก ระดับเย็นนั่นแล้ว
ขอโทษนะผู้กล้า
หืม
แต่พวกเราไม่มีฐานสำรองแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วง ข้าจะหาทางทำอะไรเอง แต่ว่า ถ้าข้าบอกว่าอย่าต่อกรกับปีศาจจะรับได้ไหม
ฮะ
อะอะไรนะ
ไม่ว่าจะยังไง ก็ควรหลีกเลี่ยงการปะทะกันซึ่งซึ่งหน้า
นายน้อย
ขอบใจนะ ราชาเหมัน
ท่านคือรัฐมนตรีคลังเหรอครับ ครับ เพิ่งจะเข้ารับตำแหน่งนะครับ ขอโทษที่ขอให้เข้าพบกระทันหันนะครับ ไม่หรอก ข้ารออยู่แล้วล่ะครับ
เอ๊ะ
ท่านเองสินะครับ ที่เล่นเกมโดยใช้ประเทศเป็นเดิมพันน่ะ ทำไมคิดแบบนั้นล่ะครับ เป็นข้าก็จะมาด้วยตัวเองเหมือนกันนั่นแหละ <laughs> คนที่ตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาคือท่านสินะ ครับ ข้าชักสนใจแล้วสิ มาเข้าสู่การเจรจากันเถอะ ข้ามีเงื่อนไขสี่ประการเอาแค่สำคัญก็ ข้อแรกคืออยากให้ยกเว้นกำแพงภาษีนำเข้าสามอาณาจักรตอนใต้ให้กับสมาพันธ์เป็นกรณีพิเศษ กรณีพิเศษเหรอเฉพาะกรณีที่นำสินค้าผ่านประเทศไปโดยไม่ได้นำเข้าไปขายนะครับ แบบนี้ก็ไม่กระทบต่อเศรษฐกิจภายในประเทศหรอกนะครับเรื่องนั้นมันก็ใช่อยู่ข้อสองเป็นการขอเช่าที่บนเกาะแสงใต้ครับฮะ ข้าอยากขอเช่าที่ดินแปลงเล็กๆเอาแค่ประมาณพอทำสวนดอกไม้ส่วนข้าเป็นตัวแทนในการเจรจาครับ แทนใครเหรอครับสถานที่แบบนั้นคงมีแต่เกลือที่ใช้ประโยชน์ได้ข้อสามพอรู้ใช่ไหมล่ะครับว่าในสมาพันธ์มีองค์กรธนาคารอยู่ด้วย ข้าอยากขออนุญาตตั้งสำนักงานและองค์กรธนาคารขึ้นที่เมืองหลวงของสามอาณาจักรตอนใต้นะครับ ฟังดูเข้าท่านะครับแต่ว่า ข้อสี่ เราเตรียมการกว้านซื้อมันฝรั่งทั้งหมดในคลังของสามอาณาจักรเอาไว้แล้วล่ะครับ หามีเท่านี้ครับ มันฝรั่งถูกกำหนดให้เป็นผลผลิตของพวกนอกรีตนะครับ ส่วนกลางออกเงินสกุลใหม่และพยายามดันมูลค่าของมัน แต่คงไม่ได้ผลหรอก ราคาอาหารจำพวกข้าวสาลีก็ยังทรงตัวอยู่ และคนที่มีข้าวสาลีในมือมากที่สุด ก็คือสมาพันธ์
หากกองทัพมีหน้าที่ทำให้สงครามยุติแล้วก็ หน้าที่ของราชาก็คือหาจุดที่ได้ข้อสรุปไงล่ะ
ขอโทษนะ ข้าเป็นผู้กล้าไม่ใช่ราชา ไม่มีปัญญาไปหาข้อสรุปนั่นหรอก
แค่พาเราไปที่อีกฟากของเนินด้วยกัน แค่นั้นก็พอแล้ว
ข้าเองก็ อยากเห็นของแบบนั้นเหมือนกัน ทั้งจอมมารตัวข้าอัศวินหญิงกับลุง พระราชาพี่น้องเมดหัวหน้าเมดจอมเวทหญิง ทุกคนที่เมืองหน้าด่านประเทศตอนใต้หมู่บ้านผ่านหนาวแม้แต่พวกส่วนกลาง หรือกระทั่งพวกปีศาจ ข้าก็อยากให้ได้เห็น แต่ว่า แต่ว่าข้า มีปัญญาแค่ทำลายและสังหารผู้อื่น ไม่เคยสร้างสรรค์อะไรเลย เออ เผ่ามารฟ้าหรือเนี่ย เตรียมอุปกรณ์เดินทางไกลมาด้วย เสบียงอาหารก็มี น่าจะใช้เป็นเป้าหมาย เพื่อให้ถอยทัพได้
โอเค
ฮะ
ข้ามาช่วยแล้ว เยี่ยมเลย เอออา
ฮ่ากว่าจะออกมาได้ หิวชะมัดเลยนะ เหนื่อยมากเลยด้วย เจอแต่อะไรแย่ๆเต็มไปหมด มีอะไรเหรอ หัวหน้าเมด ไม่เป็นไรแล้ว กลับกันเถอะ
จะไปที่ไหนเหรอคะ
สนามรบไงล่ะ
เยอะ
คิดจะทำอะไร อย่าแมลงชั้นต่ำ
ดิฉันไม่ใช่แมลงค่ะ
ไม่หรอกแกนั่นแหละแมลง ได้ลิ้มรสดินเดี๋ยวก็รู้เอง
ท่านจอมมารของดิฉัน ไม่ยิ้มด้วยใบหน้าต่ำช้าเช่นนั้นหรอกค่ะ
ต่อไปจะเป็นแบบนี้แหละ
ท่านจอมมารน่ะ ทั้งฉลาดแล้วก็มีหลักการ สุขุมเยือกเย็นแต่ก็มีอารมณ์ขัน เป็นคนจริงจังจนน่าเหลืออดแต่ก็มีรอยยิ้มที่น่ารัก ด้านระบายมาสเตอร์ ไม่เรียบร้อยไม่ชอบแต่งตัวซักเสื้อผ้าไม่เป็นทำความสะอาดทำอาหารก็ไม่ได้ แต่นี่ก็เป็น โชคชะตาที่ดิฉันเป็นคนเลือก
ฝีมือใช้ได้นี่นะ ขนาดต้านแรงข้าที่เหนือกว่าเขี้ยวเล็บสัตว์ร้ายได้ แต่ก็แค่ปีศาจธรรมดา อุตส่าห์ออมมือให้นึกว่าจะยอมซีโรรา
ดิฉันเป็นเมดค่ะ
ตายซะเถอะ
นี่เจ้าหายไปอยู่ไหนมาเนี่ย โอ้ ฮะ
กลางวงเวทสื่อสารเรียบร้อย
อีกครั้งก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีฮะ
ไปสิ
ฮะ
จอมมารรอเจ้าอยู่นะ
เจ้ารู้จักจอมมารด้วยเหรอ
เดี๋ยวรับช่วงต่อเอง ข้าจะจัดการพวกนั้นให้ เจ้าใช้มหาเวททำลายประตูมิติเลย
ทำแบบนั้น ก็ไปโลกปีศาจไม่ได้แล้วสิ
นั่นไม่เป็นปัญหา
ให้ทำลายแน่นะ
มันจำเป็น
เอ๊ะ
เธอจำเป็นจะต้องมี ผู้กล้าอยู่ด้วย
อ๋อ ท่านไม่ได้มองข้าวสาลีเป็นสินค้า แต่เห็นมันเป็นสกุลเงินเทียม ใช่ครับ ตั้งใจจะเอามันมาลงทุนในสามอาณาจักรตอนใต้สินะ ถูกต้องครับ มามีเจตนาอะไรอ่ะ เจตนาเหรอ
ทวีปนี้มีเงินตราสกุลเดียวทำให้อัตราแลกเปลี่ยนตายตัว เพราะฉะนั้นการทุ่มเม็ดเงินให้กับประเทศใดประเทศหนึ่งเพียงแห่งเดียว จึงไม่มีความหมายอะไร เราไม่ควรมีเงินตราแค่สกุลเดียว เพื่อจะได้ส่งเสริมความร่วมมือและลดความเหลื่อมล้ำในภูมิภาค
ระบบเงินสองสกุล ถูกต้องครับ ตอนนี้เศรษฐกิจของส่วนกลางกำลังอ่อนตัวดังนั้น จึงถือเป็นโอกาส หากสำเร็จแล้วก็แผนต่อไปคือ การลงทุนกับตลาดใหม่ที่คาดหวังการเติบโตได้ นี่ท่านตั้งใจ จะเอาสินค้าข้ามน่านน้ำของเราไปค้าขายกับพวกปีศาจเหรือเนี่ย ใช่ครับทำไมต้อง ทำแบบนั้น เพราะข้าเป็นพ่อค้าไงล่ะครับ ข้ายึดหลักความชอบธรรมต่างกับคนทั่วไป ความชอบธรรมอาจไม่ทำให้เราเข้าใจกัน แต่ไม่ว่าใครต่างก็อยากมีความสุขบ้าง แม้เพียงเล็กน้อยก็ยังดี หน้าที่ของพวกเราก็คือหยิบยื่นความช่วยเหลือให้พวกเขาใช่ไหมล่ะครับ แต่แต่ว่า
ข้าอยากให้ท่าน
เออ
ดูสิ่งนี้เหมือนกันนะคะ
เออ
เขาเหรอ ท่านนี้คือองค์หญิงมังกรไฟ ปัจจุบันเป็นตัวแทนรัฐบาลท้องถิ่นเพียงหนึ่งเดียวของเมืองด้าด่าน ที่มนุษย์และปีศาจอาศัยอยู่ร่วมกันครับ
ปีศาจทั้งหมด สองพันหกร้อยเจ็ดสิบ ตัว เริ่มประมาณระยะ กำหนดเป้าหมาย ปลดผนึกเวทมนต์ ปลดแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สลายความขัดแย้ง ที่เป้าหมายปัจจุบัน เพื่อผู้กล้า ผู้ที่จะช่วยเหลือผู้กล้า ข้าอุตส่าห์อัดเก็บและทยอยสะสมพลังเวทเอาไว้มาจนถึงป่านนี้ พวกแกรู้ไหมว่า ต้องใช้เวลากี่ปีนะ
ใหญ่นั่น
ถ้าเกิดเรื่องขึ้นกับผู้กล้า
สติหลุดอีกแล้วเหรอเนี่ย
ข้าก็ต้องไปช่วยให้ความหวังเป็นจริง
ที่จะย้ายปีศาจมากขนาดนั้นทีละตัวหรือไง
จอมเวทอย่างข้าน่ะ ยามเย็นของวันนั้นที่ข้าทำอะไรไม่ได้เลยนะ รู้ไหมว่าเสียความภาคภูมิใจไปมากขนาดไหน เรียบร้อย ลงมือได้เลย
เออเออ สายฟ้าแผ่กว้าง
ยืนยันความเสียหายบริเวณกว้าง
นี่หนักมือเกินไปหรือเปล่าเนี่ย
ใช้เวทมนต์บินเข้าไปในหมอกควันนั่นสิ
เออ เออเออ
ไอราชาตะวันวรตีต่ำช้าจริงมาลอบโจมตีกันได้แต่ให้เรามีจำนวนน้อยกว่า เราก็จะไม่ยอมให้มันง่ายๆหรอก
ผลีผลามไม่ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ
ศัตรูเป็นกองทหารม้า การปิดกั้นข่าวสารและการผนึกกำลังของพันธมิตร จำเป็นในการต่อกรกับความคล่องตัวของพวกนั้น
โอ้โอ้โอ้
ศัตรูมาแล้ว
โอ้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 
ฮะ
คาดว่าจะมาถึงในอีกหนึ่งนาทีครับ
ทุกคนพร้อมเตรียมหน้าไม้ได้ ชุดแรกให้เล็งไปที่ทหารม้าที่หยุดนิ่งและทหารที่ลงจากหลังม้า ศัตรูเป็นทหารเกราะเบาที่เน้นเรื่องความเร็ว พวกมันไม่มีเกราะโลหะป้องกันหน้าไม้ อย่าเสียเวลาเล็งเป้าให้เล็งไปที่ลำตัวเลย
อ๋อ
เฮ้ย อะไรนะเกิดอะไรขึ้น ไม่ถึงหยุดละฮะ
กับดักของศัตรูครับ
ใช้ความเร็วโถมเข้าไปเลย
เคลื่อนทัพทั้งหมดศัตรูมีน้อยนิดถล่มมันให้สิ้น
ย่า มัวทำอะไรกันอยู่นะใช้ความคล่องตัวให้เป็นประโยชน์สิดันแนวหน้าขึ้นไปพร้อมกับให้ทัพหลังโอบล้อมซ้ายขวาไว้
ระดมยิงต่อเนื่อง โดยบรรจุลูกศรให้แบ่งหน้าที่ป้องกันกับบรรจุลูกศรต่อไปหน่วยป้องกันให้จัดการทหารศัตรูที่หลงเข้ามาในเขตและพวกม้าที่ตกสนามเพลาะก็พาออกไปอย่าให้ขวางทาง พลธนูและพลบรรจุลูกศรให้พุ่งเป้าไปทางปีกขวา
การโจมตีโอบข้างเริ่มได้ผลแล้วครับ ปีกขวาเริ่มถอยร่นแล้ว
ดีละโถมทัพเข้าไปให้หมด
ครับ
ศัตรูเริ่มเคลื่อนไปทางปีกซ้ายแล้ว
ดูเหมือนจะทำให้ศัตรูปีกขวาถอยร่นไปได้แล้ว แนวรบที่นี่มีลักษณะเป็นพื้นที่ลาดชัน ทหารที่หลุดจากแนวรบด้านหน้าจะไม่สามารถบุกเข้ามาได้และจะโดนบีบให้เข้ามาเกาะกลุ่มกันในพื้นที่แคบๆเอาละ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่ผมและร้อยตรีจะออกโรงแล้วนะครับ
เออ
ทหารทุกคน เตรียมหน้าไม้ทุกคันให้พร้อมอีกครั้ง ถึงเวลาระดมยิงแล้ว
เริ่มสว่างขึ้นมาแล้ว ลมนี่มันอะไรกัน จะพัดไปที่ไหน เออ เออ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  เออ โลกปีศาจ
ใช่แล้วค่ะ
โลกปีศาจอยู่ใต้ดินเหรอเนี่ย
ใช่ มันไม่ได้อยู่คนละมิติ แต่เชื่อมต่อกันกับโลกมนุษย์
อย่างนั้นเหรอ เป็นยังไงบ้าง
กำลังกลายเป็นจอมมารเต็มตัว
เป็นจอมมารเหรอ
จอมมารกำลังรออยู่นะ
มาเรื่องอะไรกันเนอะ เออเออ
เขากำลังรอแกอยู่ไงเล่า
เออเออ
ไอ้หนุ่มซิ่ง รีบไสหัวไปได้แล้ว จอมมารน่ะ ตอนนี้อยู่ที่ชั้นล่างสุดของปราสาทจอมมาร
ท่านจอมมารคะ ช่วยพยายามอีกสักครั้งหนึ่งเถอะค่ะ ท่านน่ะคิดถึงผมดำที่นุ่มฟู และแสนอบอุ่นนั่นไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ยแก ถ่วงเวลาไปก็เปล่าประโยชน์ ไม่รู้หรือว่าข้าเป็นเจ้าของร่างนี้ข้าคือจอมมาร
ถ้าเขาหลุดออกมาได้อีก ดิฉันคงไม่มีชีวิตรอดแน่ แต่ถึงอย่างนั้นดิฉัน
ไปแบบนี้แล้วนะ คาถาเร่งความเร็ว เฮ้ย เพิ่งเคยเจอไอปีศาจแบบนี้ จอมมาร มีพลังมากขนาดนี้เชียวเหรอ
ทัพปราบกบฏของส่วนกลางเริ่มประชุมกันแล้วครับ ทั้งหมดราว สี่หมื่น นาย ทัพของเรามี สองหมื่นแปดพัน นาย แถมในจำนวนนั้น เก้าพัน นายเป็นทหารม้า
แล้วเราส่งมอบอะไรไปบ้าง
เหล้าเย็น สามสิบ ถัง หมูป่า สาม ตัว หมูธรรมดา หก ตัว
ดี คืนนี้พวกมันคงจัดงานเลี้ยงอีก ต่อไปก็ให้อาหารม้าล่ะ
อาหารม้าเหรอครับ
ใช่ ม้าเยอะขนาดนั้นก็ต้องการอาหารม้าจำนวนมากอยู่แล้วล่ะ คราวนี้ให้แจ้งพวกชาวบ้านว่า พวกทหารกำลังจะมา ถ้าไม่มีหญ้าแห้งให้พวกมันอาจโดนทำร้ายก็ได้ ให้เอาหญ้าแห้งกับข้าวโอ๊ตที่เตรียมเอาไว้ขายยกให้พวกมันไปนะ นิดหน่อยก็ยังดี
เพื่ออะไรล่ะครับ
ให้แช่หญ้ากับข้าวสาลีไว้ในน้ำเสีย แล้วม้าของพวกมันก็จะค่อยๆป่วยเป็นโรคไง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง จะได้กำหนดวันเริ่มสงครามยากขึ้นสินะครับ
ต้องเสียใจแทนพวกม้าด้วย แต่ยังดีกว่าปล่อยให้มีคนล้มตายมากมายในสงครามแล้วนะ
ราชาแขนเหล็กมอบหมายให้เรารักษาผู้ได้รับบาดเจ็บ เอาผ้าพันแผลให้ผู้ได้รับบาดเจ็บโดยไม่ต้องแบ่งฝ่ายจัดลำดับตามความสาหัส ผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยให้ไปที่เต็นท์ ให้ชาวบ้านช่วยทำแผลด้วยนะครับ ผู้บาดเจ็บปานกลางให้พาเข้าไปในโบสถ์ ห้ามเลือดและฆ่าเชื้อด้วยยาฆ่าเชื้อซะ
ท่านคือแม่ทัพสินะ
แม่ทัพเหรอ
ประเทศของเรายกย่องทหารผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมแบบนั้นล่ะ
ไม่หรอกครับกระผม แค่ปฏิบัติตามที่ถูกสั่งสอนมาเท่านั้นเอง
มีข่าวมาแจ้งครับ
อะ
ฐานของเราเสียชีวิต สิบแปด นาย มีผู้บาดเจ็บ สองร้อยยี่สิบเอ็ด นาย ประเทศตะวันราตรีเสียชีวิต สามร้อยสี่ นาย ผู้บาดเจ็บ แปดร้อยเก้าสิบสอง นาย จับกุมได้ สี่ร้อยห้าสิบ นาย มีทหารจำนวนมากหลบหนีเข้ามาในตัวเมืองครับ ตอนนี้กำลังอยู่ระหว่างตามล่า ได้ยินว่าในนั้นมีชายตาเดียวยศผู้บัญชาการรวมอยู่ด้วยครับ
อืม ให้คนที่ยังเดินได้พักผ่อนและทานอาหารให้เสร็จ และแบ่งกำลังพลจะตั้งเป็นหน่วยลาดตระเวน
ครับ
ได้
กระผมจะไปตรวจตราในเมืองนะครับ
หายไป เฮ้ย จอมัน
ผู้กล้า
จอมาน
ระวังนะคะท่านผู้กล้า
ฮะ
ในร่างนั้นน่ะไม่ใช่ท่านจอมารค่ะ ท่านโดนเจือปนโดยวิญญาณร้ายของเหล่าจอมารรุ่นก่อน
ฮะ
เยอะ